เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวน ประชาชนทั่วไปนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรเตือน ห้าสิบหก จังหวัดรับมือฝนทิ้งช่วง และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจพืชเศรษฐกิจไทยนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรแจ้งเตือน ห้าสิบหก จังหวัด วางแผนรับมือฝนทิ้งช่วงกลางเดือนมิถุนายน ถึงกลางเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดได้แก่กำแพงเพชร เชียงราย เชียงใหม่ ตาก นครสวรรค์ น่าน พะเยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย อุตรดิตถ์ และอุทัยธานี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยี่สิบ จังหวัดนะคะ ได้แก่กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ นครพนม นครราชสีมา บึงกาฬ บุรีรัมย์ มหาสารคาม มุกดาหาร ยโสธร ร้อยเอ็ด เลย ศรีสะเกษ สกลนคร สุรินทร์ หนองคาย อำนาจเจริญ อุดรธานี และอุบลราชธานี ภาคกลางและภาคตะวันตก สิบ จังหวัดนะคะ ได้แก่กาญจนบุรี ชัยนาท นครนายก นนทบุรี สระบุรี ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี ลพบุรี และสุพรรณบุรี ภาคตะวันออก เจ็ด จังหวัดนะคะ ได้แก่จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง และสระแก้ว ภาคใต้ สอง จังหวัดนะคะ ได้แก่พัทลุง และสงขลา แนะนำเกษตรกรให้ปลูกพืชอายุสั้น และสร้างแหล่งกักเก็บสำรองน้ำเพื่อการเกษตร โดยขอย้ำให้ติดตามการคาดการณ์สภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่อง หรือสามารถขอคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ณสำนักงานเกษตรอำเภอ และสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนา ชาวสวนชาวไร่ ประชาชนทุกคนนะคะ กรมส่งเสริมการเกษตรเตือน ห้าสิบหก จังหวัด รับมือฝนทิ้งช่วง กลางเดือนมิถุนายนจนถึงกลางเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ